มาทีหลังกลับทีหลัง สองหลีกเลี่ยงวันแรกและวันสุดท้ายของวันหยุด ถ้ามาช่วงเจอปัญหาเนี่ยขอให้ใช้ทางเลี่ยงช่วงเทศกาลที่เราจัดไว้ที่ออกไปโขงพระ ไปอุทัยครับมาเร็วเมื่อเช้าเริ่มมีติดขัดบ้างขาขึ้นบางจุดแล้วเราต้องเริ่มใช้ ระบบแมนนวลในการปล่อยรถตามครึ่งไปแล้วก็เบานะครับที่เราคาดการไว้ทุกปีก็คือช่วง วันแรกกับวันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นช่วงที่รถผ่าน nakhonsawan เยอะ
แต่ปีนี้คนทยอยเดินทางกลับ
ครับก็เป็นไปตามครับคนทยอยก็เป็นไปตามที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไว้แต่เดิมว่า
เร็วกว่าทุกปี ค่ะ
ถ้าจะผ่าน nakhonsawan เนี่ยขอให้วางแผนการเดินทาง
ค่ะ
มี3ข้อครับผมฝากด้วยหนึ่งก็คือใครมาก่อนกลับก่อนใครมาทีหลังกลับทีหลังนะครับอันที่2หลีกเลี่ยงวันหยุดวันแรกและวันสุดท้ายนะครับอันที่3ถ้าต้องผ่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
nakhonsawan เนี่ย เจอวันแรกวันสุดท้ายมีปัญหารถติดให้ใช้ทางเลี่ยงช่วงเทศกาลซึ่งเรากำหนดไว้
ค่ะ